แล้วก็วันที่ สิบ กุมภาเนี่ยพบกับคุณใหม่ดาวิกานะคะจะควงคู่มากับน้องกลัฟคณาวุฒิแล้วก็มี สิบ ตัวแทนเด็กฝึกสาวจากรายการช่วงเอเชียนี่ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชมเข้าไปดูกันได้ที่ Facebook สยามพารากอนนะคะ
เขาจัดยิ่งใหญ่นะ
大家好，祝大家新春快乐
万事如意
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันตรุษจีนปีนี้นะครับ
สมหวังทุกประการนะคะ
ขอให้คนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับ
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการค่ะ
อังเปาตัวตัวไก่
พี่คราวพระเอกมิวศุภศิษฏ์รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ขอลองปีนหน้าต่างบ้านสองชั้นขึ้นมาสวีทฉ่ำกับทองกวาวนางเอกชาลอตออสติน ฉากนี้ถือเป็นฉากคลาสสิกที่แฟนๆรอดูสุดๆ หนุ่มมิวโชว์ skill ท้าความสูงปีนเองกับมือทำสาวชาลอตแอบลุ้นตัวเกร็งก่อนจับคู่สร้างโมเมนต์หวานชวนฟิน มาช่วยส่งกำลังใจให้ความรักพี่คราวน้องทองกวาวในมนต์รักลูกทุ่ง สองห้าหกเจ็ด คืนวันศุกร์นี้ สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ
คุณละพีกลับเข้ากองแล้วนะคะ หลังจากหายไปเดือนครึ่ง มันอยู่อีกเดือนหนึ่งแล้วกันนะ ได้ไหม
ไปไหนเนี่ยเอาที่เดิมเหรอ
บันไดนี้อะไรคะ
หมดแล้ว
คืออยากอยากจะบอกน้องว่า ถ้าอั่งเปาไม่มีอ่ะมาหาพี่ได้นะ
ใส่ประมาณเท่าไหร่ฮะอย่างนี้ใส่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สิบล้านสิบล้านสิบล้าน
อันนี้สินสอดหรือเปล่า
อย่ากดดันอย่ากดดัน ผมผมให้เป็นตัวผมแล้วกัน เพราะตอนแรกคือตั้งใจจะให้ส้ม
ครับ
แต่ว่าผมกลัวส้มจะหวานสู้ผมไม่ได้
โอ้ขนาดนี้แล้ว ขอชิมได้ไหม